แยบยลนะครับออกมาเฉลยแผนการซื้อนักเตะของทาง Liverpool ในเวลานี้ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยว่ายกนิ้วให้นะครับสู่ฮกสามแข้ง Liverpool เกมบุกยำบอร์นมัธในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมื่อคืนนี้ ใส่เป็นชุดกุนซือบอร์นมัธระบายหลังแพ้ Liverpool ยับคาบ้านในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดเมื่อคืนนี้ ดาร์วิน นูเยสมากกว่าการเป็นศูนย์หน้าซะแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของเจเกนคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ออกมาเปิดใจและก็เปิดปากถึงแผนการแยบยลในการจ่ายตลาดในช่วงเดือนนี้ของสโมสรหลังเริ่มมีนักเตะบาดเจ็บเยอะซึ่งทางเจเกนคล็อปป์ผู้จัดการทีม Liverpool ทีมจ่าฝูงในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษปัจจุบันออกมาเปิดเผยถึงแผนการจ่ายตลาดในช่วงเดือนนี้ของสโมสรโดยเล็งจะเสริมแผงหลังเพื่อจะแก้ปัญหานักเตะเจ็บในครั้งนี้นะอย่างไรก็ตามหงแดงถูกมองว่าจะควักเงินซื้อแบ็คขวาและก็เซนเตอร์ฮาฟในตลาดหน้าหนาวเพื่อจะสร้างความอุ่นใจต่อการพยายามจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนื่องจากพวกเขาเองนั้นกำลังขาดนักเตะตัวหลักอย่างทางเทนนิสเตอร์อาโนกับโจเอลมาติฟที่บาดเจ็บไปอย่างไรก็ตามในกรณีดังกล่าวเนี่ยทำให้คล็อปนั้นเผยได้ว่าทีมมีการตลาดซื้อขายนักเตะที่เงียบกริบเนื่องจากว่าเขามีทั้งคอนเนอร์แบชลีย์กับทางจาเรคอนซ่าสองดาวรุ่งที่พร้อมลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับทางทีมชุดใหญ่อยู่แล้วจากการที่ทีมหงแดงไม่มีการซื้อนักเตะหน้าใหม่เข้ามาเพิ่มทำให้ทางคล็อปนั้นกล่าวนะว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมก็คือผมนั้นได้รับมรดกจากมาทีมอะคาเดมี่พวกเขาเข้ามาซ้อมกับเราบางคนผมไม่เคยเห็นมาก่อนเรามีเด็กชั้นยอดมากมายคอนเนอร์แบชลีย์กับทางจอร์เดลคอนซ่าในช่วงปริสั้นนี้พวกเขาแลดูพร้อมลงเล่นนะก่อนหน้านี้คอนเนอร์เจ็บหนักมันก็ไม่ง่ายที่เขาจะวิ่งและก็กลับมาได้เราก็รอให้เขากลับมามีคนพูดกันโดยตลอดนะว่าคุณต้องซื้อแบ็คขวาเพื่อจะให้เทรนนั้นย้ายไปเล่นเป็นมิดฟิลด์คุณต้องซื้อเซนเตอร์ฮาฟแต่เราก็มีคอนเนอร์เรามีจาเรคอนซ่าพวกเขาไม่ใช่ตัวเลือกที่โด่งดังมากมายนัก แต่ถ้าหากว่าเราซื้อแบ็คขวาเซนเตอร์ฮาฟนะฮะเด็กๆก็จะไม่ได้โชว์ฝีเท้าผมบอกพวกเขาให้รออีกนิดได้ไหมและที่สุดแล้วคอนเนอร์ก็ได้ลงเล่นเพราะว่าผมแฮปปี้ที่จะมอบโอกาสนี้ให้กับเขาเลยทีเดียวนะ เอาเรื่องยังไงเจเกนคอฟกุนซือ Liverpool ออกมาเปิดใจหลังพาทีมเอาชนะบอร์นมัธนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันต่อไปโดยการนี้ผลการแข่งขันนัดเมื่อคืนนี้ทางบอร์นมัธก็แพ้ Liverpool ไปศูนย์ต่อสี่โดยเขาได้บอกว่าผมเนี่ยยิ่งกว่ามีความสุขซะอีกหลังจากที่จบครึ่งแรกเพราะมันเป็นเกมที่ยากเราเล่นฟุตบอลได้ไม่ค่อยดีพอสิ่งที่ผมบอกลูกทีมในช่วงพักครึ่งศูนย์ต่อศูนย์คือพยายามเล่นกันให้ดีที่สุดนะและเด็กๆก็ทำเช่นนั้นซึ่งแน่นอนว่าเรานั้นจำเป็นจะต้องเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างในครึ่งหลังเราทำและก็ทำได้มันได้ดีผลมากยิ่งขึ้นทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยการไล่เพชชิ่งก็ดีขึ้นเราทำให้พวกเขา ตกอยู่ภายใต้ความกดดันเรายิงประตูสวยๆกันได้จากการเล่นดีๆตัวสำรองที่ลงเล่นก็สร้าง Impact ได้มันจึงกลายเป็นค่ำคืนที่ดีงามอย่างยิ่งส่วนคอนเนอร์แบตเตอรี่เขาสุดยอดมากเลยนะดุดันมากเขาเป็นนักฟุตบอลที่ดีและก็มีทัศนคติที่โดดเด่นเขามีความเร็วเขามีความดุดันทุกสิ่งที่คุณต้องการในตำแหน่งนั้นขณะที่ดาวินดูเจสก็ทำได้ดีและติเอโกโชต้าก็เป็นเตะที่ชาญฉลาดเป็นอย่างมากในเวลานี้ เอาละยังไงทางอันโตนิโอ อิราโอรานะฮะกุนซือบอร์นมัธออกมาเปิดใจหลังพาทีมแพ้ Liverpool คาบ้านยับเยินในครั้งนี้โดยทางอันโตนิโอ อิราโอราผู้จัดการทีมบอร์นมัธยอมรับว่าลูกทีมต้าน Liverpool ในครึ่งหลังไม่อยู่จริงๆและเล่นไม่ดุดันเหมือนตอนที่สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์ทำให้สุดท้ายแพ้ไปศูนย์ต่อสี่ในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาผมคิดว่า Liverpool ทำได้ดีขึ้นและก็เข้มข้นมากกว่าในครึ่งหลังพวกเขาชนะเกมดวลและก็มีการความเฉียบคมส่วนเราเองนั้นมีโอกาสอยู่บ้างตอนที่สกอร์ยังศูนย์ต่อศูนย์แต่สุดท้ายก็เป็นพวกเขาที่ทำได้ดีกว่าพอเราเสียประตูแรกพวกเขาเองก็ทำสิ่งต่างๆอย่างรวดเร็วและเราเองนั้นก็ไม่ดุดันมากพอกับการรับมืออิราโอราที่กล่าวนะทั้งนี้จากความพ่ายแพ้ดังกล่าวทำให้ทางบอร์นมัธมีทั้งหมด ยี่สิบห้า แต้มเท่าเดิมรั้งอันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนนส่วน Liverpool มีเพิ่มเป็นทั้งหมด สี่สิบแปด แต้มนำจากฝูงกันต่อไป จบเกม Liverpool บุกยำบอร์นมัธไปศูนย์ต่อสี่นะฮะแบบว่าถ้าใครจะดู replay แมตช์แบบยาวๆก็จะแนะนำให้เปิดดูเฉพาะครึ่งหลังก็พอนะ โดยการนี้ทางด้านของได้โอกาสเสียทีที่จะเอ่ยชมฝาแฝดทางใบหน้าของกระผมนะครับชื่อหน้าดาวินนามสกุลดูเยสพอรู้จักกันไหมหล่อๆกันเลยนะแต่เอาให้ครบเลยก็แล้วกันคำว่าดาวินกราเบียลนูเยสริเบโต นี่เป็นเกมพรีเมียร์ลีกนัดแรกที่ Liverpool ปราศจากโมซาลาห์ดาวซันโว สิบแปด ประตูในช่วงซีซั่นนี้ยิง สิบสี่ ประตูในเกมพรีเมียร์ลีกและก็ สาม ประตูในยูโรปาลีกอีกประตูหนึ่งในคาราบาวคัพฉะนั้นแล้วทุกคนจ้องมองอยู่นะว่ามันจะมีผลกระทบอะไรไหมใครจะเล่นแทนตรงแนวโจมตีทางกราบขวาหรือไม่เป็นธรรมดาครับไม่ว่าจะมองหรือรอกระซวกก็ตามทีนะโดยถ้าดูครึ่งแรกแมตช์ที่วาริตี้สเตเดียมเมืองชายฝั่งทางตอนใต้ของบอร์นมัธซึ่งเป็นเมืองรีสอร์ทไว้พักผ่อนชายหาดของคนอังกฤษแต่โรงแรมไม่เจ๋งไม่เก๋เหมือนบ้านเราหรอกนะส่วนใหญ่แล้วเน้นคงความเก่าคงความคลาสสิกประมาณนั้นและเมืองที่ทำเงินด้านการศึกษาคนที่รอกระซวกหรือว่าแช่งเนี่ยก็มีสัญญาณบางอย่างโน้มเอียงไปทางพวกเขาอยู่แล้วเพราะแผนที่ใช้หรือดิอาสมาวิ่งด้านขวาตำแหน่งแทนที่โมดาวินนูเยสขึ้นอีกฝั่งหนึ่งในขณะที่ทางดิเอโกโชต้าตัวเล็กสุดคอยขยับตรงกลางดูเหงาหงอยคุกคามไม่ได้มากมายสักเท่าไหร่นักอย่างดีที่บอร์ดบริหารซึ่งฟอร์มหลังเนี่ยหลังจากที่แพ้หงให้ในรังของตนเองแบบบุดหวิดถ้วยคาราบาวคัพและต่อด้วยการไปให้กับทางแมนซิตี้ถล่มไปถึง หกต่อหนึ่ง ตอนต้นเดือนพฤศจิกายนร้อนแรงอย่างไม่น่าเชื่อนัดนี้ ดาวซัลโว โดมินิกโซลันสกี้ที่เคยมีช่วงเวลาที่แอนฟิลด์ยิงได้แค่ประตูเดียวจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด เกมในพรีเมียร์ลีกถ้วยอื่นอาจจะมีส่วนร่วมนิดหน่อย แต่ก็ยิงไม่ได้ในครั้งนี้ พอเห็นหน้าเฟอร์จิล ฟานไดค์แล้วอาจจะมีความยำเกรงตั้งแต่แรก อีกข้อหนึ่งที่ชวนให้คิดว่าอาจจะไม่ใช่วันของ Liverpool ก็เป็นได้นั่นก็คือจัสตินไคเวิร์สบุตรชายของอดีตศูนย์หน้าระดับโลกปาทริคไครสเวิร์ธ เสียบอลและก็ตามไปแย่งแต่ว่าก็กลายเป็นว่าย่ำใส่ดิอาซตัวรุกโคลัมเบียชัดเจนมากปรากฏว่ารอดครับแม้กระทั่งใบเหลืองก็ไม่ให้ซึ่งจังหวะเคอร์ติสโจนโดนไล่ออกที่ท็อตแน่ม ฮ็อทสเปอร์ปลายพฤศจิกายนนัดเดียวจนถึงนาทีนี้ที่ Liverpool พ่ายแพ้ในแมตช์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้เด้งขึ้นมาในหัวทันทีลักษณะการเล่นของโจนยังดูเบากว่าจังหวะนี้เยอะเลยครับอันนั้นก็ดูว่าพยายามจะเล่นบอลมากกว่าแต่นี่แหละครับ standard ของผู้ตัดสินพรีเมียร์ลีกให้ไม่ให้ต้องภาวนาเอาแต่แล้ว Liverpool ก็เหมือนหลายๆครั้งในช่วงซีซั่นนี้ที่มีในครึ่งหลังและนัดนี้ไม่ต้องไปเหนื่อยบีบหัวใจกับแฟนบอลช่วงควอเตอร์สุดท้าย เจาะไม่ได้หรอเจเก้นคล็อปก็ปรับเซฟได้นี่นาเช่นให้ดีอาร์สย้ายมาทางซ้ายโชต้าไปทางขวาแล้วดาวินตูเยสตรงกลางซะหากโชต้าอยู่ทางขวานี่ก็โครัสไตล์กับโมนะลักษณะการเข้าทำก็ตามกันต้องเอ่ยถึงอเล็กซ์แม็กอลิสเตอร์สักหน่อยครับคนที่มักโดนวิจารณ์ว่าไม่ใช่ผู้เล่นเบอร์หกไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับต้องขึ้นไปเล่นเบอร์แปดนู่นถึงจะเป็นตำแหน่งของเขาเกมนี้เขาเล่นบทเบอร์หกนี่แหละครับเจ๋งมากเลยนะครองบอลแย่งบอลคุมเกมแดนกลางจากจนจากการเล่นที่ไม่ดีเท่าไหร่นักค่อยๆสร้างเกมจนสามารถเจาะได้เองในครั้งนี้บางทีเกิดเป็นนักเตะ Liverpool ทีมยอดเยี่ยมในยุคของโซเชียลนี่ต้องใจแข็งพอสมควรกับการวิจารณ์จากภายนอกนะครับเล่นไม่ออกหน่อยก็เหมือนจะต้องแขวนสตั๊ดกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นแม็กอลิสเตอร์เทนนิสเตอร์อาร์โนดาวินโดเยสโดนกันหมดนะอย่างเทรนเนี่ยพยายามที่จะฟื้นตัวจากปัญหาการบาดเจ็บเข่าอยู่ในอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วซึ่งปลายเดือนนี้ก็น่าจะพร้อมแล้วโดยทางบรอยคีนตำนานแมนยูตำหนิการป้องกันทำไมทุกคนถึงผ่านได้ทั้งที่เล่นตำแหน่งนี้มาตั้งนานแล้วอืมตอนนี้ฟุตบอลเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับแค่เรานั้นบอกเทคนิคทีมเล่น สี่ สาม สาม แต่ในความเป็นจริงแล้วเกมรุกก็เล่นแบบนี้เกมรับก็เล่นอีกอย่างหนึ่งและบางทีมก็ปรับเปลี่ยน สามถึงสี่ แผนระหว่างเกมได้ยุคนี้เทรนในวัยเพียงนี้นะฮะต้องย้ำว่าเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปีเป็นสตาร์คนสำคัญของ Liverpool จากบทบาทไหนคุณก็น่าจะรู้ดีเมื่อทีมได้ครองบอลก็จะขยับเข้ามามาเป็นกองกลางมาช่วยเสริมเกมอีกคนถ้าเพร่งพล้ำไปแล้วก็โดนสวนก็จะมีเซนเตอร์แบ็กอิบราฮิมาโกนาเต้ที่มีเกมที่ดีอีกเกมที่บอร์นมัธซึ่งก็มีความเร็วความแข็งแกร่งคอยประคับประคองให้ในครั้งนี้ Liverpool พร้อมที่จะเล่นเสี่ยงแบบนี้และผลงานยิงเอง สอง ประตูแอสซิสต์อีก แปด ครั้งจากทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ก่อนจะถึงปลายเดือนมกราคมก็เป็นอะไรที่น่าชื่นชมสำหรับตำแหน่งฟูลแบ็กไม่ใช่หรือยังไงกรณีแบบนี้ก็เลยนึกถึงดาวินดูเยสที่ยิงไป สอง ประตูใส่ตาข่ายบอร์นมัธ มีสถิติตามมาว่าเขาเป็นผู้เล่นพรีเมียร์ลีกคนแรกที่ในฤดูกาลนี้ยิงอย่างน้อย สิบ ประตู พร้อมทั้งแอสซิสต์อย่างน้อย สิบ ประตู จากทุกรายการในการแข่งขันให้กับทางต้นสังกัดเลยนะ และข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกๆครับ